กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับมื้อนี้เสาร์วันที่ 24 มิถุนายน 2567พ้อกันอยู่ตลาดบ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหรือว่าตลาดบ้านทุ่มบ้านหนองหลุบเก่านั่นแหละครับ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งราคาควาย เช้านี้ลองเบิ่งว่าราคาควายเช้านี้มันจะเป็นยังไงอยู่ตลาดนี้นะครับมีควายงามๆเข้ามาหลายอยู่ นายฮ้อยเข้ามาซื้อหลายเพราะว่าหญ้า หลายครับ หญ้าหลายช่วงนี้คนก็เลยหาควายไป กินหญ้านะครับ ผู้ใดมาบ่ถูกก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับ ช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับ เข้าไปเบิ่งกับพิมพ์คำว่าฟาร์มมงคลชัยเลยนะครับ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งราคาควายลองเบิ่ง ใส่ห้อยต่อของเจ้า แม่ลูกติแม่เดียว
แม่เดียว
แม่เดียว สูงเท่าไหร่เนาะครับนี่
135 36อยู่
135 136เนาะแม่เดียวเนาะครับ แม่เดียวควายสี่ลูกสองเนาะเข้าท้องมันบ่ ลูกสองในท้อง ท้อง3 เดือนแล้ว ท้อง3 เดือนแล้ว เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่ 32,000 32,000 บาท 32,000 บาท 32,000 บาทนะครับ สูง135นี่แหละครับ ท้อง3 เดือนแล้วเราว่าท้อง3 เดือนแล้วแม่เดียวนะครับแม่เดียวได้ครับเด้อ ห้องเท่าไหร่ก็32 32แม่เดียวท้อง3 เดือนแล้วเราว่า เอาขอเบอร์โทรนะครับ
062
062
120
120
8917
8917เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคาตามเบอร์โทรเพิ่นให้ไว้นะครับเด้อ เราห้อง 32,000นะท้อง3 เดือนแล้วท่านเราว่า ก่อนที่ซื้อขายไก่เพื่อนตัวทองคุยราคาดีๆนะครับเอาลองโทรสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อ พ่อพันธุ์สิ
ลูกแก้วฟ้าเนี่ย
ลูกแก้วฟ้าอย่างดี
ครับ
ฟันแท้ยักคู่เหรอครับ
สองคู่ครับ
ฟันแท้สองคู่สูงเท่าไหร่ครับนี่วัดได้วัดไป
บ่ได้วัดครับ
บ่ได้วัด440กว่าดอกครับ
บ่หลุด150
ฟันแท้สองคู่นะครับ ว่าเพิ่นว่าบ่หลุด150นะครับเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ได้วัดนะครับ ถ้าสิเอาอีหลีก็จังโทรสอบถามรายละเอียดเบิ่งกับเจ้าของควายนะครับ เพิ่นก็ว่า150นะครับ เพิ่นว่า150บวกลบนะเพิ่นว่า เขาหางช่วงท้ายดีอยู่ไข่ตรงหางยาวเลยเขาลูกแก้วฟ้าฟันแท้สองคู่เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่ 55,000นะครับ55,000ใส่ตัวใดอีกแม่สาวน้อยติครับนี่ แม่สาวน้อย สูง120กว่าดอกเนาะ แม่นี่เปิดเท่าไหร่ครับนี่ 14,000 บาทแม่สาวน้อยตัว 14,000 บาท เดี๋ยวขอเบิ่งหน้ามันนี่ได้ครับเด้อ 10,000 โอ้หน้างามเขาใหญ่ เล็บดีนะครับบ่ได้แต่งยาก ช่วงโตยาว เปิดไว้เท่าไหร่วะครับเนี่ย
14,000 ครับ
14,000 บาท 14,000 บาทใส่ตัวใดอีกบัด นี่ตีตัวหนึง
เอามันให้
ตัวนี้ก็ตัวแม่ติ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ลูกพ่อใด
ลูกบอกไม่ครับ
ลูกเจ้าไม้พะนะเราว่าตัวผู้ ค่อยก็ยิกจักเดือนครับนี่ ลูกเจ้าไม้
10 เดือนนี่ล่ะ
ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
15,500
15,500 พะนะตัวนี้เอาสองสามสามตัวนี้ขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้
081 ครับ
081
047
047
6083 ครับ
6083เอาผู้ใดสนใจกล้วยพัวพันดอนกล้วยแม่สาวน้อยแล้วกล้วยผู้น้อยนะครับลองโทรสอบถามต่อรองราคาครับท่านสอทอเพิ่นลองมึง ให้เพิ่นรับประกันหรือว่าส่วนสูงยังไงก็โทรคุยตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เอาโชคๆกันมาเด้อครับเด้อครับผมครับ พ่อพันธุ์ลูกตัวใดครับนี่ ลูกพ่อใด
ลูกใหญ่แม่งขวานไหมครับ
ลูกใหญ่เมืองขอน สายเงินอุทัยนะครับลูกใหญ่เมืองขอนสายเงินอุทัยสูงเท่าไหร่ก่อนนี่104
40 กว่าครับ
145บวกลบนี่ละนะครับเขาหางช่วงท้ายดีไข่ตรงเครื่องเพียรตรงหางเงาเลยเขานะครับ สูง145บวกลบนี่ละควายฟันแท้คู่หนึ่งบ่
ยังครับ
ฟันแท้หนึ่งคู่ ฟันแท้หนึ่งคู่ เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไป47ครับ
เปิดไว้ราคาไป47,000 บาท เปิดราคาไป47,000 บาทหน้าเขากว้างดีนะครับกระบาล โหนกขึ้นมาแล้วล่ะครับเล็บใหญ่ เปิดข้าวใหญ่ไหลกว้างดีเปิดไว้47,000 บาท 47,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะเพ่
091ครับ
091
416ครับ
416
5036ครับ
5036ผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ไปคุ้มฝูงลูกใหญ่เมืองขวัญรับจ้างทับน้ำบ้านก็โทรสอบถามต่อรองราคาครับเจ้าของควายเป็นลองเบิงนะครับ เอา ลองไปเบิงตัวไม้ลองเบิงครับ มาเบิง แม่ลูกครับ แม่ลูกลูกผู้ที่ครับนี่ แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่น้อครับนี่ แม่สูง144ลูกผู้ลูกจักโตแล้วครับติดแม่ ลูกสามติดแม่เนาะ แม่เพิ่นเป็นสัตว์ไปครับทับอีกไป แม่สูง144ฮะ
ครับผมพ่อครับ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์แล้วยังบ่ได้ทับลูกสามติดแม่นะครับ แม่เพิ่นสูง144โอ้หน้าเขากว้างดีครับหน้าเขากว้างดี ทรงเขางามครับควายตัวนี้ หน้าเขากว้างดีลูกตัวผู้ลูกสามติดแม่ ลูกสามติดแม่นะครับ แม่ลูกเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่ แม่ลูกฮ้องไว้ 43,000 บาท โอ้ แต่กี้ก็เป็นแสนกว่าบาท 200,000 พุ้นล่ะครับ ฮ้องไว้ 43,000 บาทเท่านั้น แล้วว่าต่อรองราคาได้อีกนะครับ แม่เพิ่นเป็นสัดแล้ว แต่ว่ายังบ่ทับนะครับ แม่เพิ่นเป็นสัดแล้ว แต่ว่ายังบ่ทับ มาเบิ่งท้ายแม่เพิ่นลองเบิ่ง อันนี้คือท้ายแม่เพิ่นนะครับ แม่ลูกผู้ แม่ลูก 43,000 นะครับ เอาขอเบอร์โทรนะครับ
095
095
234
234
3499
3499 นะ เราว่าเอาเปิดไป 43,000 จังโทรสอบถามต่อรองราคากับเราลองเบิ่งเด้อครับ เอาโชคๆ มันๆ นะครับเด้อ ครับผมครับ สองเนาะ ควายแม่ทั้งสองนะครับ ตัวนี้อยากบังดังบาดเขาลึกหน่อยนึงนะครับ แม่เดียวสิครับ คือแม่ลูก แม่นี่ท้องไหมครับนี่ แม่นี่ท้องได้ 5 เดือนแล้ว สูง 135 บวกลบอยู่เด้อเนาะ ควายลูกแรกสิครับในท้อง คือลูกสองในท้อง ลูกสองในท้อง ควายลูกสองในท้อง ท้อง 5 เดือนแล้ว เจ้าของเราว่า พอเราว่าท้องได้ 5 เดือนแล้ว หนาดี แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงนะครับ หางก็ดี เขาหางช่วงท้ายก็ดีอยู่ ท้อง 5 เดือนแล้ว ตัวนี้ฮ้องเท่าใดเนาะครับนี่ ฮ้องไว้ 25,000 บาทครับ แม่นี่ครับ 25,000 บาทนะครับ แม่นี่แม่สาวเนาะครับเนาะ แม่นี่แม่สาว ดังทั้งขวาเพิ่นบาดเขาลึกหน่อยนึง แม่นี่ฮ้องเท่าใดครับนี่ แม่นี่ 19,000 พะนะ โอ้ เป็นแต่ต่อกันอยู่ แม่นั่น 25 ท้อง 5 เดือน แม่นี่ 19 แม่นี่ 19 พะนะ แม่สาวยังบ่ผสม ต่อรองได้พะนะครับ เอา ขอเบอร์โทรนะครับ คันสิให้ต่อรอง
082 ครับ
082
150
150
4877 ครับ
4877 เอา ผู้ใดสนใจต่อรองราคาก็โทรสอบถามตามเบอร์โทรนายฮ้อยเพิ่นให้ไว้เด้อ เอา โชคๆ มันๆ นะครับเด้อ ครับผมครับ นี่ไทบ้านมันเข้ามาซื้อควายนะ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย นี่เพิ่นมาต่อ ถ้าเนี่ย ถ้ามีคนเขา ไทบ้านเพิ่นเข้ามาเลี้ยง ซื้อไปเลี้ยงก็นายฮ้อยเพิ่นก็ได้ขายดีครับ เท่าใดล่ะครับนี่ โอ้ย ซื้อเอาโลดครับ บ่ขาดทุนหรอกครับ คันมื้อข้างหน้าอยากขายนี่ ควาย บ่ขาดทุนครับ ซื้อไปเลี้ยงโลด เอาไปเลี้ยงไว้นำงัวก็ได้ตัวครับนี่
เป็นของเจ้าของเนาะ
แม่นครับ มันฮู้คือหยัง เอามันไปใส่หญ้า
เท่าใดบุนี่
เพิ่นก็อยู่ว่า 20,000 กว่าพุ้นแล้วครับ เพิ่นซื้อกัน 12 มันนะครับ โอ้ ผู้เราซื้อไปเลี้ยง เราก็เป็นแต่ซื้อเนาะ ซื้อโลดครับ ซื้อยามมันถูกนี่แหละครับ ควาย ซื้อยามมันถูกนี่แหละครับ ยามมันแพงจังขายครับ เอาไปเลี้ยงไว้บ่ขาดทุนดอก ซื้อไว้ 12,000 มันน่ะ เอา หมานดอกนายฮ้อยเฮ็ดใบเพิ่น ซื้อแล้ว 12,000 เพิ่นน่ะ พี่น้อง
เอาเขาก็ไปส่งลูกไปหาหมอ
เอาเบอร์โทรไว้โลดครับ
โอ้มันนะ
มันบ่พอเลยอี
นี่พอบ่มีพอพ่อเลยพอ
ผมบอกให้
12,000 มันนะครับ เพิ่นซื้อแล้ว ไทบ้านซื้อไปเลี้ยงนะครับ มาแม่สาวน้อยติ จักบาทละนี่
9,000 ครับ
เอ้า แม่ หมู่นี่เด้
9,000ไหมครับผมมีหมื่น
โอ้แม่สาวน้อย 9,000 พันนะมา 9,000 บาทพันนะ เป็นจะเอาแต่บัน 9,000 แม่สาวน้อยโอ้ย พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูเป็นได้ซื้อ ไปไว้น้ำกัน 9,000 บาทมันบ่
ครับผม
นะเขาก็ใหญ่ดีแท้ เขาใหญ่พุ่นขวัญก็ดีขวัญพัดดอกมาล่า สีดีนะครับ เขาหางช่วงท้ายดี 9,000 ต่อรองได้อยู่เนาะ
ครับ
เอาขอเบอร์โทรเนี่ย
092ครับ
092
135
135
7077ครับ
7077เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามมึงนี่งัวตัวหนึง งัวจักบาทนี่
ว่าสิเอา11,500ครับ
11,500 พะนะงัวมันแพงกว่าควายของตัวหั่นน่ะ ควาย 9,000 นึงงัว 11,500 เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถาม ตามเบอร์โทรมาขึ้นให้ไว้ลองมึงด้วยครับงัว 11,500 ควาย 9,000 พะนะครับ มึงดูถึกๆกันนะครับ เฮ้ยเจ้าเหลือตัวใดนี่ ข้างนี้ของผู้ใดนอนนี่
ของอยู่เลย
แม่สาว ลูกพ่อใดครับนี่ ลูกเบิ่มพันล้านอายุได้ครับ
อายุปี 3 เดือน
ปี 3 เดือนส่วนสูงได้ครับ
140
เพิ่นว่าอาจสิ140บวกลบนี่ล่ะเนาะปี 3 เดือน140บวกลบครับลูกเบิ่มพันล้านลูกเบิ่มพันล้าน โอ้เขาหางช่วงไทยบ่ต้องห่วงนะครับผม หางยาวปันมา เขาหางดีหางยาวด้วยเขาหุ่มหางงาม ลูกเบิ่มพันล้าน ลูกเบิ่มพันล้านนะครับ อายุ13 เดือนเนาะ ปี 3 เดือนนะครับ 15 เดือน สูง140บวกลบนี่แหละเพิ่นว่าโอ้ควันตกสวงอย่างดีตัว ควันตกสวงนี่โอ้เนื้อหนังดีเนาะลูกเบิ่มพันล้านเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
350,000
เปิดราคาไว้ 350,000 บาท 350,000 บาท ต่อรองได้แต่กี้บ่ได้ละครับนี่แต่ซุมื้อก็ยัง 300,000 กว่าอยู่ 350,000 บาทลูกเบิ่มพันล้าน ปี 3 เดือนสูง140บวกลบรายละเอียด จังโทรสอบถามเบอร์โทรเจ้าของเพิ่นอีกเทื่อนึงด้วยครับเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้ 080 372 2071เอาผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามต่อรองราคารายละเอียดกับ เจ้าของควายเราลองมึงนะครับ ลูกเบิ่มพันล้านปี 3 เดือนนะครับ 350,000 บาทนะครับต่อรองได้นะครับ โอ้แม่ ควายแม่งามๆนี่ของไผน้อครับนี่ อ้าโต จักแสนครับนี่ ฮะ แม่ลูก
ครับเดี๋ยวไล่ลูกให้เบิ่งครับ
ลูกตัวผู้ดีครับ แม่ลูกลูกตัวผู้
ลูกเพชรตะวันครับเดี๋ยวไป
ลูกเป็นลูกเพชรตะวัน โอ้ลูกเพชรตะวันเพชรตะวันก็เป็นลูกลุงเพชรตัวนี้ก็เป็นหลานลุงเพชรตัวหัน เป็นหลานลุงเพชรเนาะตัวนี้เนาะ
ครับหลานลุงเพชร
เนี่ยลูกเพชรตะวัน
ครับผม
ใบหลอดเอกสารครบ
ธนัทประภาฟาร์ม
จักเดือนแล้วครับนี่ลูกเป็น
ลูกนี่ก็4 เดือนครับผม
ลูก 4 เดือนแม่สูงเท่าไหร่ครับ
140ครับ
แม่สูง140ควายลูกสองทิศแม่ติ
ครับผม
แม่สูง140ลูก ตัวผู้3-4 เดือนลูกเพชรตะวันหรือว่าหลานลุงเพชรนะครับ ลูกเพิ่นเป็นหลานลุงเพชรนะครับ แม่เพิ่นทับไปครับนี่
แม่มันเป็นสัตว์เหรอครับ
แม่เป็นสัตว์แล้วแต่ว่ายังบ่ทับ
ไปเอาไป
พร้อมผสมเขากว้างดีข้างเขาดีครับแม่เพิ่น
แม่เป็นควายเราหัวไทย
นะครับ แม่เป็นควายเราไทยนะมาใส่กับสายลุงเพชร ออกลูกเถิกมาโอ้แตกอูยูดีครับลูกเพิ่น4 เดือน เป็นหลานลุงเพชรแม่ลูก เดี๋ยวสอบถาม
ห้องไว้62,000ครับผม
ห้องไว้หกราคา62,000 บาทนะครับแม่ลูกลูกกับผู้62,000 บาทต่อรองได้คือเก่า ลูกเพิ่นเป็นหลานลุงเพชรนะครับแม่เป็นสัตว์แล้วแต่ว่ายังบ่ผสม
12,000
62,000 บาทเอาขอเบอร์โทรนะครับ
086
086
983
983
6548
6548เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคาครับเสี่ยอ้วนเราลองเบิ่งนะครับ เอาแม่สาวน้อยนี่ก่อนนะ แม่สาวน้อย แม่สาวน้อยคืออุปูอีปีดีแท้เนาะบัดนี้ โอ้ยแม่สาวน้อยควายอายุเท่าใดนี่ ได้ปีแล้วล่ะแม่นบ่ สูงเท่าใดน้อยนี่เนาะ เมตรกว่าๆนี่ล่ะเนาะ ครับ หน้าเขากว้างดีนะครับคุณ อุปูอยู่ แม่สาวน้อย สีดีฝันดี เขาหางช่วงท้ายดี เขาหางช่วงท้ายดีดีลูกพ่อใดบุนี่
ร้านเบิ่มพันล้าน
ตัวเมียย่างดีลูกเบิ่มหลานเบิ่มพันล้านพันนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่15,000 บาท
ตัวอะไรครับ
15,000 บาทต่อรองได้พนะสีดีลำโตดีเง่า อ่างใหญ่ดีนะครับ15,000 บาทนะต่อรองราคาได้ แม่สาวน้อยบ่มีตำหนิที่โคนนี่ยังฝันซองทางคูหนึ่งยังดีเลยครับ ฝันทองสร้างคูหนึ่งดีดี โอ้เพื่อข้าวใหญ่นะครับ ได้กว้างดีนะครับ15,000เนาะต่อรองได้ใส่อีกตัวหนึงบาดนี้ว่ามันนบมันวายเป็น เนี่ย พอพัน ไปไว้ร้านกาแฟนะครับ เอา หวัดดีนะครับหวัดดีแน่หวัดดีเพื่อนแน่ หวัดดีหวัดดีหวัดดีกูล่ะโอ้หวัดดีเป็นครับนี่กูล่ะ เปิ๊บโอ้ย กูลาเอาผมไปเลี้ยงเนี่ยพะนะแล้วว่าผู้น้อยเห็นบ่ครับนี่ ผู้น้อยสูงก็สิ120กว่าเนาะ
ลูกช้างอุดรครับตัวนี้
ลูกสร้างอุดรโอ้ลูกสร้างอุดรใบหลอดเอกสารมีบ่นี่ ใบหลอดเอกสารมีครบลูกสร้างอุดรนบเป็นวายเป็น โอ้ครับเป็นต่อไปไว้ครับลูกพอพันธุ์มีสายเลือดอีกต่างหากลูกช้างอุดร นะครับ ผมเพิ่นสปีดหน่อยนึงนะครับก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเขาหางช่วงท้ายดี โครงสร้างดีอยู่ครับ ควายจักเดือนนี่
11 เดือนครับ
11 เดือนครับลูกช้างอุดรตัวผู้เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่
14,000
14,000 บาทนะครับ 14,000 บาทลูกช้างอุดร นบเป็นวายเป็นพะนะเข้าลบ เป็น 14,000 บาทเอาขอเบอร์โทรแน่สาวน้อยก็พอพันน้อยนี่
083
083
679
679
9079 ครับ
9079เอาผู้ใดสนใจโทรมาสอบถามต่อรองราคาครับเป็นลองเบิ่งได้ครับเด้อ เอา นะครับ ลูกช้างอุดร 14,000 แม่สาวน้อย 15,000นะครับของนายห้อยเราลองโทรสอบถามมาลองเบิ่งนะครับต่อรองราคาครับเป็นนะครับ แม่สาวตีครับนี่
ห้อง14,500
แม่สาวห้อง 14,500
ต่อได้อีก
สูงสิมา120กว่านี่ครับ คือเป็นลำๆลึกบึกจังซี่ว่ามันควายเถิกดีเนาะ ว่ามันควายเถิก ห้อง 14,500นะครับ ควายอ่างใหญ่ดีหน้าเขาแปลก เขาว่ามันควายเถิกดีซั่น ว่ามันควายเถิกตัวแม่เด้เนาะ ห้อง 14,000 14,000ขนาดเราว่า คือลำคือบึกดีแท้ ต่อรองราคาได้คือกระดูกใหญ่ดีแท้งูควาย เอาขอได้มาตัวเดียวสิครับ เอาขอเบอร์โทรนะครับ
083
083
599
599
5653
5653 14,000ขนาดต่อได้ขนาดของป่าเรานะครับ เอาตัวนี้มาเบิ่งกัน แม่ลูกลูกตัวผู้ครับควายลูกแรก
ลูกเจ้ากูก็ห้อง11
ลูกตัวผู้
ห้อง21
แม่ก็สูงประมาณ130บวกลบเนี่ยนะครับ ควายลูกแรกนะครับควายลูกแรกลูกตัวผู้ แม่ลูกเท่าไหร่วะครับนี่ 21,000 บาทนะครับแม่อาจจะเป็นสายผสมจักหน่อยหนึ่งสีสันเป็น 21,500เนาะเอาขอเบอร์โทรนะครับบัดนี้เจ้
091
091
749
749
3498
3498เอาผู้ใดสนใจโทรสอบถามต่อรองราคา กับไป ที่เราลองมึงเจ้าของไฟนะครับ 20,000 ไปนะครับตัวนี้ 14,000 นะครับ 14,000นะครับ เอา แบบนี้ฝากควายของทางช่องจักหน่อยนะครับ ฝากควายของทางช่องจักหน่อยนึงอันนี้แม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่เพิ่นสูง137บวกลบนะครับ ควายลูกสามติดแม่นะครับเนี่ยลูกสาวเป็นลูกช้างอุดรแต่ว่าใบหลอดเอกสารบ่มีนะครับ แต่ว่าแม่ทับบิ๊กเมียนไปแล้วลูก4 เดือนแม่ทับได้2 เดือนกว่านะครับ ลูกสาว4 เดือนแม่ทับได้2 เดือนกว่าบิ๊กเมียนนี่ แต่ว่าลูกเพิ่นลูกช้างอุดรบ่มีใบมีหลอดนะแต่ว่าแม่ครับ มีแต่ใบบ่มีหลอดทับบิ๊กเมียนไว้นะครับแม่ลูกเปิดราคาไว้ 29,000 บาทนะครับแม่ลูกเปิดราคาไป 29,000 บาทนะครับ แม่ลูกลูกตัวแม่อย่างดีแม่สูง137บวกลบ ควายลูกสามติดแม่ อีกแม่หนึงเป็นแม่เดียวนะครับแม่เดียวแม่เดียวตัวนี้ก็สูง136บวกลบนะครับ ควายลูกสามเข้าท้องนะครับลูกสามในท้อง ท้องสร้างอุดรนะครับท้องสร้างอุดรล่อคลอดเดือนธันวานะครับท้องสร้างอุดรล่อคลอดเดือนธันวานะครับแม่นี่นะครับ แม่นี่ท้องสร้างอุดรล่อคลอดเดือนธันวานะครับ เปิดราคาไว้ 29,000 บาทคือกันนะครับ แม่นี่ เปิดราคาไว้ 29,000 บาทคือกัน สนใจก็โทรสอบถาม 0897151744 นะครับของควายผมเองนะครับควายของทางช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับได้ควายแบบนี้มาสุดเบิร์นนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้นะครับ คือสิฝากพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับควายก็หลายคนก็หลายคนเขามาซื้อหลายพอพันธุ์เพิ่นก็ เข้ามานะครับสำหรับเสาร์วันที่ 24 มิถุนายน 2567คือสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับฝนกำลังรินมาพ่อแม่พี่น้องก็ผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ให้เขาเต็มหน้า ให้ปลาดินหนองเด้อนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ได้ ใส่เหล้าใส่หยังใส่กระสอบได้ไปขายได้เงินหลายๆผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ผู้ค้าผู้ขายก็ให้โชคๆมันๆลูกค้าเข้าร้านดีๆนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจากช่องฟาร์มมงคลชัยนะครับขอได้รับความขอบคุณสวัสดีครับ